ใครเข้าป่าแล้วเจอเห็ดชนิดนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ เป็นเห็ดที่กินได้นะ มีรสชาติอร่อยมากนะครับ เอาไปยำก็อร่อย หรือไปแกงทำเป็นเห็ดรวมแล้วก็แกงอร่อยนะครับ
Wow.
เนื้อมันจะกินไปมันจะกรึบกรึบเหมือนกระดูกอ่อนนะครับ แก่ก็อร่อย อ่อนก็อร่อยเหมือนกัน มันจะมีรสขมนิดๆนะครับ ขมน้อยกว่าเห็ดผึ้งขม ถ้าเราไม่อยากให้มันขมแล้วก็เก็บมาแล้วเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนสัก 30 นาทีนะ หรือว่า 1 ชั่วโมง แล้วเราก็บีบล้างออกนะครับ ให้มันคลายขม บางคนนึกว่าเป็นเห็ดพิษนะ ไม่กล้าเก็บ นี่เขาเรียกเห็ดรังผึ้งนะครับ บ้านผมเรียกอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เนี่ย ได้มาเยอะเลยวันนี้นะครับ เห็ดอื่นๆเราก็ได้ อันนี้เราแยกตัดขาเอาไว้ ไปยำนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ เหมือนอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันอยู่ในทะเลเนี่ย แมงกะพรุน ใช่ใช่ คล้ายๆแมงกะพรุนเลย มันจะกรึบกรึบหนึบหนึบนะ